เนี่ยครับพี่น้องเมื่อคิวก็ได้หนังเดียวนะครับแต่กินซอยจุ๊สดๆนะครับกับบ่าววันนะฮะซอยจุ๊ตับหวานนะครับวันนี้มา ตัดไปครับ
อ่าเจ้าอายุนั่นก็ได้
อ่าเนี่ยผักขย่างก็ย่างอันนี้ เอาไปย่างอ่ะ
ย่างมา
เอาโถเจ้าได้ได้
อืม
อันนี้ปื้มออกอันนั้นอ่ะจุกสวยไงนะห้ามอ่ะ
อ่ามันไปลองแล้วมันเนี่ย
เออเมื่อซ้ำมาเพื่อนเอาเมื่อ
อ่าขันมือมามา
ไอ้ในมันตัวอะไร ยังยังยัง
ฮัลโหลเฮ้ย
ข่าว
จะวุ่นวายไปหน่อยนะคะพี่น้องเนาะแต่ก็แซ่บขึ้นเก่าครับ
เพื่อนมันเลย
ให้แม่เขาให้กินกินอ่าเนี่ย อ่ะ เฮ้ยต้องมีเสียง
กับ
ลืมใส่ไมโครโฟน
น้ำจิ้มจึงเหรอวะเนี่ย
น่ากินอะไรสองแม่ซัว
อ่ะมึงโชว์ดูดิ
นะครับ
คำเดียวนะ
เออคำแรกเลยอ่ะ
ชิ้น
อืม
ชิ้นใหญ่ๆครับ
นี่ครับ แซ่บ
คำที่สองเหรอ
กินค่ะแหละ
คือ
อืม
ใหญ่ มาฮะ คำเลยก็ปัด
แล้ว
ชุดมั่งน่ะไม่ออกกล้องมา
อ่ะ ไอ้ใหญ่หายด้วยหรอใหญ่หายด้วยหรอ
ต้องนั่งตังอะ ชุดมาแทง
ยังอ่ะ
ชุดมั่งเลยแทง
อ่าเปียบมาละอมใจอุท
ใหญ่
ชุดมาแทงชุดมาแทง
ใหญ่
ไม่ได้มีแล้วเนี่ย
หันแหละ หันกันนี่เหรออืมนั่นแหละ
จิ้มจิ้มยังไง
พี่น้องกันครับ มา เออสองชุดมาหาเกาเนี่ย
อ่ะคนละชิ้นไง
ผมตั้งแต่เออมา
เอานี่ไง คนละชิ้น
อ่ะ
ตับสดๆครับ
นี่เนี่ย
ตับสดๆได้ป่ะ
เอาเลย
ไหนเนี่ยไง อ่า
เอาในก่อนชวนๆเลยนะ
นี่นี่ไง ได้เออ
มันไปชวน
อ่าทำเลยอ่ะมาเข้าปากอ่ะ เออนั่นแหละ สุดยอด
ยอด
ยอดครับ
อืมยอด
ยอดกะ
มาให้อยู่ไปกำโล
อืม
นี่ไง เอา
ไหนกำ
มาเอฟซีกินได้อยู่
กลับมากำลังแดงมือมือแบบจ้า
ผมออกกล้องเป็นทางละ
ไปมือว่ะ
กี่ตัวเลย
มือลังเถียวจังวะ
เมื่อ
เขาก็เดี๋ยวมือเนาะ
เมื่อ
เอาจัง
มาเลย
ฮะ
เมื่อนั้นล่ะ
ขับดีๆนะ
กำมามือยังมันงากว่ามือรู้เนี่ย
นะครับอืมนั่นแหละ นอนไหนแล้วคำไหนอู้เท้ามา ที่นี่ตับสดๆตับบัวสดๆค่ะ
มามา
ขานเก้าขานเก้าทำมาทำมาอย่างนั้น
นะครับ อืมสุดยอดหวาน
หวานครับ
อืม
กรึบกรึบเลย หวานมาก
ปียางเมียน่ะอืม
อันนี้ก็หวานเยอะหน่อย
เนี่ยผักในมันก็
เพื่อนนะเพื่อนไอ้ไอ้ยิง
มันไม่ได้แค่
ช่วยฉันได้ไหมหรอ
อืม
เนี่ยไปได้ช่วยหา
ช่วยฉันได้ไหมพวกพวกฉันเนี่ยมันหอมหมดแล้วนั่น
ทำเลยค่ะ
เอาไว้เถอะไว้เถอะ
เนี่ย
เมียเขา
มา เอามาหวานไปก็ได้เฮ็ดกับปันมุนจ้างอีนู่ ไอ้ไอ้เนี่ย นี่รีบไปอินต้องรีบไปอิน
อ้าวตั้งในแค่ไหนเนาะ เขาขี่รถอ่ะ
หวานอ่อนก็ได้เออนั่นน่ะ
อาผมเคยโมโหเย ขึ้นมากุ้งคือเลี้ยงอะไรเขาที่ทำมาไหมอ่ะ
ตั้งไหนตั้งหลังก็เฮียกันไหนปรับลิ้นกว่าลิ้นหือ
นี่ครับ
มันเป็นรถ
เดี๋ยว
เออ
ขี่มา
ข้นข้นข้นนะครับ
กินได้ ว่าคาอย่างนั้นค่ะกะมาโลดเดี๋ยวมื้อนี้ค่ะกะเวียงน่ะ ทั่วหลายๆโลดอ่ะหามฮัดขี่ร่วมสีปอกร่วมสีตีไปไหนข้ามือเนี่ย
มาโย
เตี้ย
พอลงมาลงเจอคนเลยพอปนไก่ในกายมันตั้งปนตั้มแคบหนัง
โอ้ปนกุ้งขำเขาไอ้เชี่ยว
เจ้าอ่ะ
อยู่แล้วจักมันก็
อ่าแน่อร่อยแน่
ลองเหมือน
อืมลองเบิ่ง
เนี่ยอันมาคั่ว
อือหือนิ่ม
หมุนจัง
หวานครับ
กินได้ครับ
ภาษาเรากันกันแล้วหนึ่ง
อืม
กำบน
เออมา
ปีนั่นเขามาหลีเนี่ย ชาวฮะ
มาห้าวทานมันหมุนจัง
อ๋อ เฮ้
กินได้ไหมกินนะ
กันขึ้นเขาละ
อ่า
เนี่ยครับชดชด ครับ
อืมตับสดก็มีตับสุกก็มีนะครับวันนี้กินสุกสดเลย
นี่ครับ
เมื่อกี้มาใส่เกลือนะบาง ใช่ อ่าปันจ้างมา หมอมีดังสุกมีดังรีบเลยนะ อ่ะห้ามขาเนี่ยมุนอ่าอุเทาเนี่ยเป็นตับเขาเนี่ยเป็นตับสุก
อาจจะเด่นมากิน
อ่ากินการลงทุนหวังเลยนะมันแน่
มันไล่ไล่เป็นมาจำ
เออเจ้าวะ มุมมองดันนำเนี่ย อ่ะครับนะครับบางคนเขา
อ่ามันไหวหน่อย
บางคนไม่กินสดนะมนก็ทำสุกให้นะครับเพื่อนร่วมงานไหมเราอยู่กันเหมือนพี่น้องนะครับเนี่ย
พี่น้องกันหมด
มนจะกินแบบ สดๆนะครับ อืม
แซ่บครับ
หวานสีชัยเดียว
<laughs>
หวานถึงใจนี่เนาะว่าเนาะ
อืม
หวานปวดถึงตับค่ะเนี่ย
อืมฝนตกครับ
อ่าโดนจังจังมาครับเนี่ย จังจังฮะ
แต่จับสุกไม่ค่อยหวานเท่าตับดิบนะ
อืมตับ ตับสุกแล้วมันจะปืดๆนะถ้าตับดิบมันจะเคี้ยวง่าย
แต่หวานครับ
อืม
อืม ทำได้
นะครับ ฮะเจเล่ ก็มา
มาเลย
นอกที่เลย
เออว่าเจเล่ก็แล้ว
ผมกินแล้วนะ
แปลคำไหนกะ
เนี่ย
ก็เป็นโกใจ
ตามนี้ครับ ก็คือสวน
นะครับ นะฮะ
เป็นเยอะนะจบเลย
เป็นไงเป็นไง สุดยอด
<laughs> กินด้วยกินว่า อร่อยครับ เป็นไงกล้องดีเปล่าพูดเปล่า พูดเปล่า มันได้มีตับสดอีกหนึ่งแฮะก็มีเนื้อสดอีกแฮะมีอันยางแฮะ
เขาก็มือเขายังเขาไหม หนึ่งค่ะ หนึ่งห้า อ่าเลย จะยก
เนี่ยว่าใครใส่โค้มแทงนะน่ะลีน่ะ
อ่ะ
ลี
อ๋อเราเป็นแค่
แล้วเรากินอะไรวะ
อืม
เขาซื้อมาห่วงสองเหง
อะไร อะไรม่วงก็มีเนาะ
ฮะ
เขากินเขาแหละนั่นมันนั่นลูกกันค่ะลุงเนี่ย
อ๋อเป็นยาครับ อ่าอะไร
เออฝนตกครับพี่น้องฝนตก นั่นก็บอกแค่มอง
อยากก็มาแล้วนี่
นี่โย
ไอ้ที่คน
อันนี้น้ำดื่มแบบถอดไปอะไร ไอ้ไหนอ่ะดอก
ผมแล้วเรา
เออนั่นแหละฉันนั่นแหละ
ผมแล้วเรา
ถอดแป้งเนี่ยไอ้บาถอดแป้ง กินเลย
ผมไม่
เอาดีใส่ในเหล้าขาวนะ อืม
อะไร เยี่ยมเลย
เหมือนว่าเจ็บมาด้วยนะ
เยี่ยม ได้แหละ เออเราดียังดี
เปิดกิน
แหละ
เปิดกินช้างก็ให้กินนั่น
อ่าเราก็กินกับยับ
เดี๋ยวทำได้ก่อนนะ
เยี่ยม
เจียมอะไร ผมได้
ชอบเยี่ยมอ่ะอะไรกินเนี่ยไม่สองคน
ฝนตกแล้วครับ
ถ้าหมุนตั้งโจ้กับมือมันใส่กับว่าตั้งมามือ
อะไรวะ จะไล่อยู่ มาพี่เธอ ที่ได้ หมดแน่ก็ วันหนึ่งอาจจะเป็นน้ำพริกบ้างเป็นหน่อไม้บ้างนะบางวันก็จะเป็นซอยจุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
โอ้ มันไม่ปะ
อืม อ่าก็มาทางกุ๊กก็มาเดี๋ยวเนื้อเอาซับ เอาหมดเลยหมดเลย เออ
เดี๋ยวเสีย
อืม
ข้าวท้อง
อืมฮะ
อืม
นี่นะครับพี่น้องสำหรับคลิปตับหวานนะครับม้วนชีวิตคนใต้หลังแรงก็จบไปก่อนนะครับ แล้วว่าถ้าเกิดพี่น้องคนไหนชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวลชีวิตคนใต้หลังแรงแล้วก็บอกวันด้วยนะครับ ก็ รักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยครับฝากติดตามในแฟนเพจและใน YouTube ด้วยครับ ยังว่าใน YouTube จะมีคลิปเยอะกว่าในแฟนเพจนะครับ เพราะว่า เพจแฟนเพจเขาจะให้ลงวันละคลิปเองนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ กดเลย